สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาลประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่เจ้าชายดาบ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรกเลยนะคะ คือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องของความว้าวุ่นใจ เป็นเดือนที่ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่รอฟังข่าวบางอย่าง สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะคะ รวมถึงอาจจะมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นด้วย ไพ่เจ้าชายดาบนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี ฉะนั้นคนที่เกิดปีขาลนะคะ ไม่เกินช่วงอายุนี้ ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรารอฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือโอกาสที่จะเข้ามา มองว่าจะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไป ก็จะมีความไม่สบายใจหรือมีความกังวลใจ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตร หลาน บริวาร ลูกน้องนะคะ หรือคนที่เป็นช่างอะนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นี่แหละนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องการคำตอบ ต้องการพูดคุยนะคะ แล้วก็ต้องการเคลียร์ปัญหาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เข้ามากระทบนะคะหรือเข้ามาหานะคะ ไพ่เจ้าชะตาก็มีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นแน่นอน รายได้นะคะ หรือในเรื่องของโอกาสนะคะ ยังเข้ามานะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการแอบพูดคุยกัน มีเรื่องของการสื่อสารกันลับๆนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผยนะ แต่มองว่านะคะ ไพ่เจ็ดดาบเป็นคนที่มีไหวพริบ เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ แล้วเป็นคนที่มองสถานการณ์ได้ออกเลยนะคะ ว่าธุรกิจการงานควรที่จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของข้อเสนอนะคะ หรือข้อสัญญาเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งยังต้องรอบคอบหรือยังต้องตรวจสอบข้อเสนอที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเจรจาหรือการสื่อสารให้มากๆ คือต้องยืดหยุ่นประนีประนอมให้มากๆ แล้วก็มีความรอบคอบ มองว่าโอกาสต่างๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่ อาจจะเป็นเดือนที่ไพ่บ่งบอกว่าเราต้องแอบเข้าไปพูดคุย หรือแอบเข้าไปติดต่อนะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หน้าที่จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีโอกาสหรือมีการขยับขยายเพิ่มขึ้น ไพ่นักมายากลนะคะ เป็นไพ่ข้างตัว เป็นไพ่ใบใหญ่ด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ คือเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่มีเรื่องของ เอ่อ การทำงานหรือโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คือ อาจจะนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะเรียนรู้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ คือมีความคล่องตัวในทุกๆด้านนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นหน้าที่จะเกิดขึ้น ตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงานนะคะ รวมถึงคนรักด้วยนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาให้โอกาสหรือเข้ามาส่งผลดีในช่วงเดือนนี้ ไพ่ความยุติธรรมนะคะ อยู่ข้างใต้ตัวเองนะ คือตำแหน่งของบริวารนั่นแหละนะคะ คือบุตรหลานบริวารนะคะ ก็อาจจะต้องการความยุติธรรม หรือต้องการพูดคุยนะคะ หรือมีเรื่องของข้อตกลง หรือข้อสัญญาที่มันมีเรื่องของความถูกต้องนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะ มันจะมีเรื่องของการเคลียร์ปัญหากันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าการพูดคุยกันนะคะ การเจรจาทำให้มีข้อตกลง หรือมีข้อยุตินะคะ ที่ ที่ต่างคนต่างได้รับผลประโยชน์นะคะ เท่าเทียมกัน อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าตำแหน่งเนี้ยบริวารเนี่ยจะเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ต้องการความถูกต้องนะ คือคนตรงไปตรงมาแหละนะคะ ฉะนั้น เขาก็จะเป็นการสื่อสารว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ จะต้องทำทุกอย่างเนี่ย ให้มันมีความเสมอภาค ให้มีความเท่าเทียมกันนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือการขยับขยายที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้ามองในตำแหน่งใบแรกเนี่ยเป็นไพ่เจ้าชายดาบ คือเรื่องของบริวาร เห็นไหมคะ บริวารอาจจะนำปัญหามาให้ แต่ในตำแหน่งข้างใต้ตัว ตำแหน่งของบริวารกลับเป็นไพ่ใบใหญ่ คือไพ่ความยุติธรรมอ่ะ มันก็เป็นลักษณะเหมือนว่ามันยังเคลียร์ปัญหากันได้ มันยังตกลงกันได้ และเขาต้องการอะไร คือเขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาต้องการความเสมอภาค ต้องการความเท่าเทียมนะคะ ก็มองว่านะคะ ก็ยังเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาต่างๆ ก็จะเคลียร์กันได้นะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คือมีความสบายใจนะ ส่วนใหญ่นะ คนที่มีไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือสถานการณ์มันอาจจะไม่เต็มร้อยแหละ แต่รู้สึกว่ามันดีแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพึงพอใจหรือควบคุมได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างนะคะ ก็มีความสุขนะคะ มีความลงตัว ไพ่สิบดาบนะ ในตำแหน่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของอารมณ์ อย่าใจร้อน นะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่รู้สึกว่าจะกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งอะ อยู่เฉยๆก็อารมณ์ร้อนนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ ต้องการที่จะให้ทุกคนคล้อยตามนะ ซึ่งบางครั้งอ่ะมันจะต้องมีเหตุผลด้วยนะ ฉะนั้นในเรื่องของไพ่สิบดาบนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้ รวมถึงนะคะ ปัญหาการทำงาน ความเครียดหรือความวิตกกังวลเนี่ย ต้อง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอารมณ์หมดเลย ถ้าควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้ทุกอย่างจะคลี่คลายออกไปนะคะ รวมถึงจะมีเรื่องของความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะ แล้วก็มีเรื่องของปัญหาสุขภาพ เรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้ก็ควบคุมนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ อ่า อันนี้ก็ต้องรอบคอบนะคะ ไพ่สิบดาบนะ ถ้าหากว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีขาลเนี่ย มีเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซม ถือว่าปัญหาจะไม่มากนะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมนะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ไพ่ราชาถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งอิทธิพลนะคะ ก็คือ จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ คือผู้ใหญ่อะจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ ที่มีอายุมากกว่านะคะ หรืออายุไล่เลี่ยกัน หรือบางคนก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดคนในครอบครัวคนรักแบบนี้ เข้ามาให้การช่วยเหลือ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา เข้ามาให้กำลังใจ และก็เข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ มองว่าอิทธิพลในตำแหน่งนี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดี คอยให้การสนับสนุนอยู่ ไพ่สิบไม้ก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับงานช่วงนี้มันเหนื่อยอ่ะ เดือนนี้งานมันหนักมันเหนื่อย มีความรับผิดชอบนะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามีความเครียดด้วย คือเป็นเดือนที่เราต้องมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ก็น่าที่จะมีโอกาสหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไพ่อัศวินไม้นะคะ อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย คือการทำงานมันมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน มองว่าไพ่ใบนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ถ้าเรามองเนี่ยคนที่เกิดปีขาลเนี่ย นะคะ คือไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ้าชายดาบ คือยังเป็นเด็กอยู่ พอไปช่วงปลายเดือนเห็นไหมคะ เป็นอัศวินไม้เลย คือเขาสามารถเปลี่ยนตัวเขาเองนะ ให้เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน และก็มีความคล่องตัวนะคะ ในเรื่องของการเจรจาด้วยนะคะ จากเด็กกลายเป็นอัศวินนะหรือเป็นผู้ใหญ่นะ ก็มองว่าเดือนนี้ยังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ สิ่งที่คนที่เกิดปีขาลต้องรอบคอบนะคะ คือในตำแหน่งของเป็นไพ่เสียๆนะคะ ก็คือไพ่เจ้าชายดาบนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ รวมถึงไพ่สิบดาบด้วยเนี่ย สามใบนี้อาจจะเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือคนที่มีเจ้าเล่ห์นะคะ หรือในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกลักขโมยนะคะ คือหนึ่งอาจจะถูกขโมยความคิด ถูกขโมยผลงานนะคะ หรืออาจจะถูกขโมยขึ้นบ้าน หรือเข้าของมีค่าบางอย่างอาจจะพัง หรือสูญหายนะคะ ก็ยังต้องรอบคอบนะคะ คนที่เกิดปีขาลนะคะ ถ้ามองในเรื่องของการทำงาน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะ ก็เป็นการทำงานที่มีโอกาสมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆ มีการเริ่มต้น ได้รับการสนับสนุนนะคะ คือคนที่ว่างงานก็น่าที่จะได้งาน ส่วนคนที่มีเรื่องของการทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้รับความผิดรับผิดชอบที่ที่สร้างผลงาน แล้วก็มีเรื่องของการทำงานที่เลื่อนระดับที่สูงมากขึ้น คือผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นการพูดคุยนะ หรือการเจรจานะคะ การทำสัญญาหรือข้อตกลงบางอย่างนะ ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของความโดดเด่นมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารอยู่ แต่โอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังเข้ามานะ คือจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขนะคะ หรืออาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เราสามารถผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ และทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นหรือได้รับโอกาสด้วยในช่วงต้นเดือนนี้นะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องของการ สื่อสารหรือมีข้อตกลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนำไปสู่การทำงานที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วย คือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำงานในช่วงปลายเดือน หรือบางคนนะคะ อาจจะทำธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานนะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนะคะ ก็มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดี แล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวในช่วงปลายเดือนสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ ถ้าเรามองไพ่การทำงานในช่วงเดือนนี้ล่ะคะ คือการทำงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยคือไพ่ไม้ก็คือไพ่สิบไม้ คืองานมันจะเยอะอะนะคะ แล้วก็งานมันยังมีการขยับขยายเกิดขึ้นด้วย แล้วก็มีไพ่อัศวินไม้คือเอาอยู่อะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้การทำงานเนี่ยเกิดความสำเร็จได้นะคะ ก็มองว่าไพ่โดยรวมเนี่ยยังส่งผลในด้านดี แล้วก็ยังมีไพ่ที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือยังเข้ามาแก้ไขปัญหาทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายแล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ที่สร้างโอกาสในเรื่องของการทำงานให้มากๆด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบเนี่ยส่วนใหญ่ธุรกิจการงานเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจขนส่ง ธุรกิจทางน้ำ บางคนก็ขายอาหารขายน้ำ บางคนก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะนะหรือการท่องเที่ยว บางคนก็ทำประมง ทำฟาร์มนะคะ ปศุสัตว์แบบนี้นะคะ หรือคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าไพ่หกดาบยังเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีอยู่นะ คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายออกไป แล้วก็จะมีเรื่องของการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น คือเวลานะคะจะเข้ามาทำให้ความ ความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลแน่นอนในเรื่องของการทำงาน รวมถึงอาจจะมีเรื่องของข่าวมาจากทางไกลนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของธุรกิจที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าการเงินหรือรายได้ของคนที่เกิดปีขาลเนี่ย น่าที่จะมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การเงินปรากฏไพ่หนึ่งเหรียญแล้วอยู่ในตำแหน่งที่เข้าหาด้วย ฉะนั้นรายได้ดีๆน่าที่จะเข้ามา แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบ คือส่วนใหญ่เจ็ดดาบกับหนึ่งเหรียญเนี่ย บางคนก็มีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ หรืออาจจะทำธุรกิจด้านนี้ก็ได้นะคะ ก็มองว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่ แต่ก็ต้องรอบคอบนะคะ เพราะว่ายังมีไพ่สิบดาบอยู่ในตำแหน่งที่ต้องรอบคอบอยู่ มันเหมือนยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาการเงินเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ แต่ก็มองว่าไพ่เหรียญสวยๆ โดยเฉพาะไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ จะเป็นการเงินที่เรา อาจจะได้รับในช่วงเดือนนี้ บางคนก็มีโชคลาภนะคะ หรือบางคนก็มีเรื่องของรายได้ที่มาจากรายได้พิเศษ มีเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานนะคะ เป็นการเงินที่เป็นเงินใหญ่อะนะคะ เป็นการเงินที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมันโชคในเรื่องของการเงินนะ ฉะนั้นการเงินนะคะ หน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่สี่ถ้วยนะคะ คือการเงินเนี่ยยังเป็นเดือนที่รู้สึกว่าอาจจะยังมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ ยังมีเรื่องของรายได้ที่ยังไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ รวมถึงอ่ะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนเกิดขึ้นด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังหงุดหงิดนะในเรื่องของการเงินหรือยังรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจอยู่นะคะ แต่ก็มองว่ายังมีเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามาอยู่หรือมีโชคเกิดขึ้นอยู่ ฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ต้องรู้จักพึงพอใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะคะ รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการแอบคบหาแอบพูดคุยนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยอะนะคะ ถ้ามองดูแล้วนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของปัญหาการคบซ้อนแหละนะคะ คือคนโสดก็มีสิทธิ์นะที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ามองไพ่บุคคลแล้วก็ค่อนข้างมากนะ อาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ และไพ่เก้าถ้วยกับเจ็ดดาบเนี่ยเป็นลักษณะของการคบซ้อนนะ ฉะนั้นคนโสดก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีการแอบคบพูดคุยกับคนอื่นนะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักต้องปรับต้องระมัดระวังนะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังดี มันยังพูดคุยกันได้นะคะ แต่ก็ยังต้องรอบคอบ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ คือไพ่เก้าถ้วยกับเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นปัญหารักซ้อน ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความเข้าใจกันแค่ไหน แต่มันก็เหมือนกับมีโอกาสที่จะมีเรื่องของมือที่สาม หรืออาจจะมีเรื่องของอ่า ปัญหาความรักเกิดขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นต้อง ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก ถ้ายังไม่เกิดขึ้นแล้วในช่วงเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทาง คือมันจะมีเรื่องของโอกาสที่จะทำให้เราห่างเหินกันอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องรอบคอบแหละ คือเป็นเดือนที่เราต้องอยู่ติดคนรักหรือคู่ครองเลยนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่เกิดความผิดพลาดนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่หนึ่งดาบ นะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะ สำหรับคนโสดมีโอกาสนะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยนะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์เกิดขึ้น นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้อง พูดคุยให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้น มีเรื่องของข้อตกลงกัน ความรักอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นพูดแล้วว่าจะใช้ชีวิตกันยังไง มีเรื่องของการพูดคุยเรื่องสินสอดทองมั่นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยว่าจะใช้ชีวิตรักกันอย่างไรในอนาคตนะคะ ส่วนสามีภรรยาหนึ่งดาบก็เหมือนกับปัญหาความรักมันยังเข้ามาอยู่นะ อาจจะไม่ค่อยที่จะได้เจรจากันหรือได้พูดคุยกัน หรือความรักก็ค่อนข้างห่างเหินกันนะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องพูดคุยกันละนะ เพื่อทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยมันได้รับบทสรุป ฉะนั้นมองว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ต้องกล้า ที่จะยอมรับกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ต้องกล้าเข้าไปเคลียร์ปัญหาด้วย จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าที่จะมีเรื่องของบทสรุปนะ หรือมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของอาการอักเสบตั้งแต่บริเวณทรวงอกขึ้นไปเลยนะคะ บางคนก็มีเรื่องของอาการอักเสบปวดข้อปวดกระดูกนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคอเนี่ย บางคนก็คอเคล็ดปวดไหล่นะคะ ปวดคอ บางคนก็มีอาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือมีเรื่องของการอักเสบในช่องหู มีอาการอักเสบใน ใน ในช่องปากด้วยนะคะ แล้วก็มีโรคหวัดโรคภูมิแพ้ นะคะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคุณผู้หญิงนะ ก็ช่วงล่างมดลูกนะคะ กระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็ตับไตเนี่ยต้องรอบคอบ บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดไปแล้วนะคะ ช่วงล่างนะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็ต้องกลับมาใส่ใจสุขภาพร่างกายให้ดีมากขึ้นนะ ส่วนคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูก โรคเครียด อาหารการกินน้ำหนักตัวนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่สี่ไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีมากๆ คือลักษณะไพ่นะคะ ก็ยัง บ่งบอกในเรื่องของความสดใสอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงหรือความแข็งแรงอยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดปีขาลนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องสร้างความสบายใจ นะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง ลดความเครียดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะ หรือความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะ คือต้องลดลงนะ สร้างความสบายใจ ต้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็ต้องทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมีความสุขให้มากที่สุด สุขภาพร่างกายก็อาจจะกลับมาฟื้นตัว แล้วก็ยังมีเรื่องของความแข็งแรงเกิดขึ้นอยู่นะคะ สีไม้เนี่ยยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวดีด้วย บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของการตั้งครรภ์ยังต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่อาจจะรอฟังข่าวบางอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรัก นะคะ สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยที่จะนิ่งเท่าไหร่นะคะ ยังมีเรื่องของการตกลงกันไม่ได้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ แต่มองว่าโอกาสต่างๆ น่าที่จะเข้ามาอยู่นะคะ ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยต้องใส่ใจในเรื่องของการทำงาน ต้องรู้จักปรับตัวนะ ให้เข้ากับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ประนีประนอมให้มากๆ ส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปนะ ก็จะมีปัญหาหรือมีความว้าวุ่นใจ เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือเรื่องของบริวาร ซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานยังต้องอดทน ส่วนในเรื่องของการเงินยังต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีความสุข มีความสบายใจนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ความสบายใจอย่างมากๆเลยนะ คืออาจจะสบายใจในเรื่องของการกินการดื่มด้วยนะคะ คือมีความอุดมสมบูรณ์น่ะในทุกๆด้านนะ ธุรกิจการงานก็ราบรื่น การเจรจานะคะก็ได้ตังค์นะคะ แล้วก็รายได้ดีๆยังเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสพบรัก อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องรอบคอบนะคะ อาจจะมีการคบซ้อนเกิดขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าความรักนะคะ ก็ยังต้องปรับหรือยังต้องพัฒนากันให้เยอะเช่นเดียวกัน เพราะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงาน เอกสารข้อเสนอนะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้นะในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่านะคะอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของรายได้เข้ามาคือไพ่เจ็ดดาบเนี่ยบางคนก็มีโชคจากการเสี่ยงดวง แต่ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย อาจจะอยู่กันเลยหรือเป็นความรักวิวาเหาะนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยต้องรอบคอบนะอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นนะคะ คือไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ของคนที่แอบกระทำการบางอย่าง ก็อาจอาจจะเป็นเดือนที่เราแอบกระทำการบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้ คือแอบพูดแอบคุยแอบติดต่อ หรือแอบขยับขยายธุรกิจการงานนะคะ หรือธุรกิจการงานที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่ธุรกิจที่เปิดเผย ไม่ใช่ธุรกิจหลักนะ เป็นธุรกิจรองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารด้วย แล้วเจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีไหวพริบคือชิงไหวชิงพริบอะแล้วรู้สถานการณ์ได้เป็นอย่างดี แล้วอยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยมันต้องมีการเข้าไปพูดคุย หรือเข้าไปยื่นข้อเสนอนะคะ จะทำให้ธุรกิจการงานหรือการ หรือโอกาสน่ะในเรื่องของการทำงานมันเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลวันอังคารด้วยนะ คือมันต้องมีทางลับอะนะคะ เกิดขึ้นนะนะคะ แล้วก็ใช้ไหวพริบในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ คืออาจจะมีเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ เพื่อทำให้ในเรื่องของความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะดึงสติกลับมาในช่วงเดือนนี้นะคะ มองว่าการทำงานเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ได้รับแรงกดดันนะคะ หรือมีเรื่องของความเครียดมีปัญหาบางอย่างนะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็มีมีปัญหาติดขัดนะในเรื่องของธุรกิจที่ทำด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไป รวมถึงอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะ หรือว่าปัญหานะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินนะคะรั่วไหลออกไปเยอะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะก็มองว่ายังไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาแต่ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะหนักใจ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างหึงหวงมากอะนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา คือไพ่สิบดาบเป็นไพ่รุนแรงนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันนะ จนถึงถึงขั้นใช้กำลังอะนะคะ แล้วอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาท อาจจะเลิกลากัน หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะคะ รวมถึงปัญหาสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง สิบดาบเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ นอกจากว่านะ คนที่เกิดปีขาลเนี่ยวันพุธอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษา หมอ อ่า พยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า ความเป็นความตาย อ่า ความเจ็บความป่วยนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะลงกลึง อ่า อะไรนะ คือสิบดาบเนี่ยถ้ามองในแง่มุมดีมันเป็นอุตสาหกรรมนะ ขนาดใหญ่นะ ก็มองว่าถ้าทำธุรกิจแนวนี้น่าที่จะถูกโฉลก หรือบางคนก็ขายประกัน อ่า หรือทำโรงฆ่าสัตว์แบบนี้นะคะ ก็มองว่าน่าที่จะถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้เลย เป็นพนักงานหรือค้าขายปกติก็ต้องรอบคอบ เพราะอิทธิพลของไพ่สิบดาบเนี่ยมันเปรียบเทียบได้กับไพ่แห่งความตายเลย มันจะมีเรื่องของปัญหาหรือความสูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันจะติดขัดหนะในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์นะ ต้องควบคุมให้มากที่สุดนะ อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองได้ สิบดาบบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะคนที่เกิดปีขาลวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ คือการทำงานจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือมีคนเข้ามานะคะ ช่วยเหลือนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรัก คือคนโสดมีโอกาสพบรัก อาจจะพบความรักต่างวัยนะคะ แล้วก็อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะ หรือคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ก็เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ ส่วนสามีภรรยาเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ความรักก็ยังมีความเข้าใจกัน หรือยังปรับความสัมพันธ์กันได้อยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีขาลวันศุกร์นะคะ มองว่าเป็นเดือนที่งานจะค่อนข้างมาก งานเยอะนะคะ หรือบางคนก็ทำงานนะคะ อยู่ในสาขาใหญ่นะคะ คือจะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นเดือนที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงาน คือเป็นงานที่หนักที่เหนื่อยอ่ะ แล้วเราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ลงไปอย่างเต็มที่เลย เพื่อที่จะมีเรื่องของความสำเร็จในอนาคตนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานอยู่ แต่ก็น่าที่จะมีเรื่องของรายได้กลับมาอยู่บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดนะ ก็เป็นไพ่คือทำงานเยอะอะ มันก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเท่าไหร่ มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ แต่ก็ยุ่งในเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็ปัญหาหรือความเครียดในเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็อาจจะมากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ฉะนั้นต้องพยายามที่จะพูดคุยนะคะ แล้วก็หนักแน่นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันเสาร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานมีการเคลื่อนไหว คือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นเลย คือเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ หรือธุรกิจการงานนะคะ ก็ได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้คือการทำงานมันมีการเคลื่อนไหวแหละนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ยังเข้ามาอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดจะพบรักจากการเดินทาง นะคะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่น พบรักกับคนต่างชาตินะคะ มีโอกาสนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องปรับนะคะ เพราะเป็นเดือนที่การเดินทางอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้ใกล้ชิดกัน ฉะนั้นต้องพูดคุยนะคะ ต้องพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักให้มากๆ จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มีความสดชื่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความรักที่ลงตัวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะ คนที่เกิดปีขาลนะคะ วันที่เป็นวันมงคลนะคะ หรือวันที่เป็นฤกษ์ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันเสาร์ วันศุกร์ แล้วก็วันอังคารค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพุธ และก็วันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำข้อตกลงกันเกิดขึ้น แต่ก็ยังต้องรอบคอบนะ ยังต้องตรวจสอบหรืออ่านในเรื่องของรายละเอียดให้ดีที่สุดนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ยังได้รับการช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ยังทำให้เรื่องของการทำงานยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหา อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะ ทำให้เรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายนะคะ มีเรื่องของความรับผิดชอบ หรือมีเรื่องของภาระนะคะ ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ การเงินเนี่ยก็สร้างความหนักใจให้แหละนะคะ แล้วก็เหมือนกับลักษณะเหมือนกับมีเรื่องของความผิดพลาด หรือมีเรื่องของความทุกข์ใจอะในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้ามองดูแล้วมันถูก ปัญหาการเงินอะมันมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแหละสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้น่ะในเรื่องของการเงินก็ยังต้องรอบคอบ หรือยังต้องเหนื่อยมากๆ หรือต้องอดทนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนมาพูดคุยนะ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่น พบรักจากการเดินทางหรือพบรักกับคนต่างชาตินะคะ อาจจะมีเรื่องของการกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มองว่าความรักนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ทำให้เรื่องของความรักหรือคนในครอบครัวนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ